สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel ค่ะ มาเบิ่งค่ะ ปอเปี๊ยะ ครับ ปอเปี๊ยะ ผ่อน ปอเปี๊ยะ ผ่อนเสียงนิดนึงลูก เดี๋ยวป้าจะพาไปดูไดโนเสาร์ครับ
ว่าไม่ไปอ่ะ
เอา ไม่ไปแล้วบ่ คือมืดแท้ ปอเปี๊ยะเหนื่อย ว้าย ไม่ไปแล้วบ่
เหนื่อยก็เหนื่อย
ไม่ มันเป็นปวดขา
เหนื่อย นี่ค่ะ ขี้เกียจ
แม่
ปวดขา
ช่วงนี้โปรโมชั่น เปิดตัวใด ตัวนี้
เปิดตัวนั้นละ ตัวนี้ เออ
นี่นะ เอา
เอ้า แดงก็ใช่
คำแพงอัชชิว ช่วงนี้ครีม มีอย่างแดมีโปรนะ
โปร 1,100 บาท มีแต่นี่
มีแต่ครีมเนาะ
แม่น
เพราะว่าอันอื่นสุดๆ แล้วค่ะ ราคาเดิมเนาะ ลดแค่ครีมค่ะ นี่ชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำเนาะ นี่ค่ะ 1,100 บาทเนาะ หลังจากเมื่อก่อน เออ บาท เออ เป็นพรีเซนเตอร์ให้แม่หน่อย เออ บาท ซื้อช่วยด้วยค่ะแม่
ด้วย
เออ ด้วย 1,100 แม่คำแพง
ด้วย
เออ รวย เออ
ร้อย
เออ 100 เออ ร้อย 100 แล้วอันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่คำแพง สบู่ด้วย เอาสบู่ย่ามาขายด้วย ไหนสบู่ สบู่ นั่นสบู่ นี่ไง นี่ไง สบู่ สบู่ย่า 10 ก้อนขึ้นไป อันนั้นสบู่นี่ไม่ได้
ไหว้ด้วย
โอ้ คุณแม่แจกสบู่ให้เจลอตเตอรี่ หมานไหม
คุณนิชนัน
ฮะ
คุณนิชนัน
คุณนิชนัน
เพิ่นเหมา
ขอให้เจ๊ร่ำๆ รวยๆ
อ๋อ ค่ะ
คุณนิชนัน บอกให้เป็นคุณนิชนัน
คุณนิชนัน ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ นะคะ ค่ะ สุขภาพแข็งแรง ที่เพิ่นโปรยทานให้เพื่อนได้มาซื้อแจกนะคะ ขอให้รวยๆ กับเจ๊ลอตเตอรี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ไม่รวยสักที ซื้อกี่ใบก็ไม่รวยสักที
วันนี้เขาปังนะ มีลูกค้าโทรมาให้กำลังใจเจ๊
มา
บ่าวเฒ่าก็โดนแล้วก็น้อง
บ่าวเฒ่าแล้วเลขฝันแล้วเนาะ เลขฝันแล้วตั้งแต่แรกๆ เลย ฝันงวดแรกนั่น
แต่เจ๊ไม่ถูกหรอกเพราะว่าเจ๊ตัดทิ้ง
ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งบนทั้งล่างเลยแม่นบ่
เลขมักดิ 91 กับ
มัก แต่ว่าซื้อหน่อย
บ่ซื้อ
ซื้อหน่อย คำแพงไหนขายให้แม่หน่อย
น่ารัก
ขาย เออ เท่าไหร่ เท่าไหร่ 100
ร้อย
เออ ร้อย ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ FC ด้วย
วันนี้ไม่ว่าง
ค่ะ ฝากอุดหนุนค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ เนาะ ใจ ใจ เออ มา จะไปไหน นี่ค่ะ ปอเปี๊ยะอารมณ์ไม่ดีเลยวันนี้ เป็นอะไรไม่รู้
เหนื่อย
เป็นอะไรไม่รู้ อารมณ์ไม่ดีเลย เดี๋ยวจะพาไปกิน KFC ไปไหม เป็นคนอย่างนี้ได้ยังไง คนเก่งๆ นะ
ไม่ ดูสิ ป้าน่ะ
พี่ปาทำอะไร
ก็ป้าก็ไม่บอก ป้าก็ไม่บอกมาไป KFC เนี่ย
ไปอยู่ จะพาไปอยู่กิน KFC ด้วย จะพาไปให้อาหารปลาด้วย แล้วก็จะพาไปดูไดโนเสาร์ด้วย
อยากไปซื้อ KFC
โอเค ซื้อ KFC ก่อนเนาะ เดี๋ยวพาไปกิน KFC ก่อนแล้วค่อยไปให้อาหารปลากันเนาะ
ได้
โอเคครับ ตกลงนะครับ
ครับ
อารมณ์ดียิ้มหวานหน่อย เอาขอฮานอยวันครับ <laughs> ให้ไหม วันนี้จะให้ไหม ให้ไหม ขอฮานอยวันนี้ด้วยสิครับ ขอได้ ขอหน่อยค่ะ อารมณ์ดี ขอหน่อย ขอหน่อย ขอสักตัวสองตัวสิครับ เมื่อวานนี้ของปอเปียะเข้านะครับ 051 เข้าที่ 50 แล้วก็ 01 เนาะ ของปอเปียะ วันนี้ป้าขอหน่อยให้ FC หน่อยครับ เดี๋ยวจะได้กิน KFC ถังใหญ่ๆ เลย ขาใหญ่ๆ เลย
ซื้อมาเลย
ครับ เอามา ขอหน่อยได้ไหมวันนี้
เป็นห่อเลย
ใช่ ซื้อมาเป็นห่อเลยครับ มาวันนี้ป้าขอหน่อยครับ เอาตัวไหน วันนี้ชอบตัวไหนครับ ยิ้มหวานแล้ว ยิ้มหวานแล้ว อารมณ์ดีแล้ว อารมณ์ดีแล้ว เอา วันนี้ให้ตัวไหน วันนี้ให้ตัวไหน ว้าว
ไปค่ะ
วันนี้ชอบตัวไหนครับ ปอเปี๊ยะเหนื่อยพูด วันนี้ไม่มีตัวชอบเลยเหรอ
วันนี้ปอเปี๊ยะเหนื่อย
อ๋อ เหนื่อยพูด โอเคค่ะ วันนี้บ่ได้เด้อค่ะ น้องปอเปี๊ยะไม่บอกค่ะวันนี้เนาะ เอา ผู้ใดจะสั่งครีมแคลเซียมกันแดดเนาะค่ะ สั่งจองมาได้ค่ะเนาะ
อ่านข้อความ
อะไรคะ เออ ปาปี้ ปาปี้ อันนี้ก็ได้ เออ ปาปี้ พี่ปา พี่แป้ง
พี่แป้งปาปี้
นี่ค่ะ ตามนี้ค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยของพี่ประหัส เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช แล้วก็ปู่ 40 นำกันเนาะ ค่ะ ตามนี้ค่ะ เนาะ ตัวเลขของเมื่อวานนี้ค่ะ ของพี่ประหัสลาวพัฒนา ให้มา 2 กับ 3 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่ 2 จับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ มีแค่ 21 23 เลขออก 2499 เนาะ เลขออก 2499 เนาะ นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าเนาะ แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดเข้าอยู่ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ ลาวคักๆ ให้มา 9 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่ 9 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ เลขออกเบิ้ลค่ะ 99 ค่ะ ส่วนของเซียนโคราชให้มา 3 เม็ดเดียว บ่เข้าเนาะ ส่วนฮานอยค่ะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูด 8 กับ 9 เนาะค่ะ 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่ 8 เนาะ จับคู่เข้าที่ 82 เนาะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่เข้าที่ 82 น้อยเดียวเนาะค่ะ 82 ปกติเนาะ เข้าน้อยเดียวค่ะ ส่วนของเซียนโคราชฮานอยเมื่อวานนี้วิ่งรูด 1 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าที่ 14 น้อยพิเศษ แล้วก็ 74 น้อยพิเศษคือกันเนาะ เข้าน้อยเดียว แต่ว่าเข้าบนล่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของเซียนโคราช เข้าน้อยเดียว แต่ว่าเด้งบนล่างเนาะ ส่วนของพี่พหัสค่ะ 9 กับ 2 ก็มาที่ 2 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ ค่ะ เลขออก 82 เนาะ มีแค่ 92 ค่ะ ส่วน เอาของปู่ 40 เมื่อวานนี้บ่ได้ลงเนาะ กะลงในกลุ่มให้แล้วเนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้ค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 2 ค่ะ แนวทางฮานอยวันที่ 2 ธันวาคม 2566 เนาะ ของปู่ 40 ได้มาแล้วค่ะ ก็ปู่ให้มาวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 0 เนาะ วิ่งรูดเด่นที่ 9 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเน้นให้ที่ 9 รอง 0 เนาะ ของปู่ 40 แล้วก็จับคู่เข้าที่ 91 92 93 94 01 02 03 04 เนาะ เน้นให้ที่ 91 แล้วก็ 94 02 แล้วก็ 04 ค่ะเนาะ แนวทางเนาะ ฮานอยวันนี้ของปู่ 40 แล้วก็ของปู่ 40 เนาะ ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 0 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 0 จับคู่ให้ 91 92 93 94 01 02 03 04 ค่ะ เน้นที่ 91 แล้วก็ 94 02 แล้วก็ 04 ค่ะ ตามนี้ค่ะ ได้ของปู่ 40 แล้วมาต่อของเซียนโคราช วันนี้ค่ะ วันนี้เซียนโคราชให้มาวิ่งรูด 6 กับ 2 เนาะ 6 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 2 รอง 6 จับคู่ที่ 60 61 67 แล้วก็ 68 20 21 27 28 เนาะ ของเซียนโคราชเน้นให้ที่ 60 แล้วก็ 61 20 แล้วก็ 21 เนาะ ฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 6 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 2 เนาะ จับคู่ให้ 60 61 67 68 20 21 27 28 ค่ะ เน้นที่ 60 แล้วก็ 61 20 แล้วก็ 21 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วของเซียนโคราชกับปู่ 40 มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของปู่ 40 แล้วก็เซียนโคราชเด้อค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ แคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะ ฮานอยวันนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วจะพาไปต่อค่ะ ไปต่อที่ของใครเอ่ย ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่ให้มา วิ่งรูด 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 เนาะ จับคู่มาให้ก็มี 32 34 38 39 42 44 48 49 เนาะ เน้นที่ 38 แล้วก็ 39 48 แล้วก็ 49 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้ให้มาวิ่งรูด 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 4 รอง 3 จับคู่ 32 34 38 39 42 44 48 49 เนาะ เน้นให้ที่ 38 39 แล้วก็ 48 49 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ไปต่อค่ะ ของพี่พหัสค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้ของพี่พหัสได้มาวิ่งรูดฮานอย 8 กับ 2 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นให้ที่ 8 รอง 2 ค่ะ จับคู่ให้ 82 84 87 89 เนาะ แล้วก็ 23 24 27 29 เน้นให้ที่ 84 แล้วก็ 87 24 แล้วก็ 27 เนาะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 2 เนาะ จับคู่ให้ 82 84 87 89 23 24 27 29 เนาะ เน้นให้ที่ 84 แล้วก็ 87 24 แล้วก็ 27 ค่ะ เนาะ เอา ได้ทั้งของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่แล้วก็พี่พหัสเนาะ วันนี้ได้ครบทุกเซียนทุกอาจารย์เลยเนาะ บ่มีผู้ใดขาดตกบกพร่องค่ะ เอา ได้ฮานอยทุกๆเซียนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ แชร์คนละแชร์สองแชร์เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตามนี่ค่ะ วันนี้ก็ฝากคือเก่าค่ะ ร้านตำไทยตำลาวของเฮาเนาะ คำแพงกินข้าวกับอะไร หึ กินข้าวกับมาม่า งึดหลาย กับแคบหมู บอก หืม ไหนแคบหมู จ้า แคบหมูเนาะ มักหลายติ สองอย่างนี่ กินกุ้งไหม กินไหมกุ้ง เดี๋ยวจะพาไปกินอยู่กุ้ง ผู้ใดเนาะที่ติดตามเพจของพี่พหัสเนาะ อยู่ทางเพจเฟซบุ๊ก อย่าไปหลงเชื่อเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าเพจปลอมตั๋วขายเลขขายลอตเตอรี่ให้เนาะ ผู้ใดตกเป็นเหยื่อทางเพจก็รีบถอยออกเด้อค่ะเนาะ ของพี่พหัสบ่มีค่ะเนาะ บ่มีทางเพจ มีทางแค่ยูทูบช่องทางเดียวเนาะ มีเมื่อคืนนี้มีเอฟซีทักมาหาแม่เพ็ญว่า พี่พหัสขายเลขทางเพจบ่ ทางเฟซบุ๊กบ่เนาะ เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง แต่ว่าบัญชีบ่แม่นบัญชีของพี่พหัสเลยค่ะ พี่พหัสบ่เคยมีบัญชีกสิกร ไม่เคยมีค่ะเนาะ แล้วก็ไม่เคยขายเลขขายหวยขายลอตเตอรี่อันใดทั้งนั้นเด้อค่ะเนาะ ผู้ใดรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในเพจเฟซบุ๊กของพี่พหัส แล้วก็อย่าไปหลงเชื่อง่ายๆเด้อค่ะเนาะ ค่ะ ตามนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ คำแพง บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานด้วยลูก เอายิ้มหวานก่อน ข้ากินอยู่ ข้ากินอยู่ ยี่ เงือดหลาย ตามนี้ค่ะ